จะทดสอบอยู่ประมาณ สาม อย่างด้วยกัน เวลาที่หนิงแต่งหน้ามาสีไหนรอดนะคะ สีไหนไม่รอดบ้างนะคะ เบอร์สองมีความที่บอกว่าป่วยไม่กี่นาทีนะคะ ก็คือสีหายหมดเจี้ยงนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับหนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนิงจะมาพูดถึงลิปลากลาสซึ่งหนิงได้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ไม่ว่างสักที <laughs> ก็วันนี้นะคะว่างแล้วนะคะ ก็เลยรีบออกมา review นะคะ ซึ่งหนิงจะมาทดลองสีหรือว่าทดสอบสีด้วยนะคะหนิงจะทดสอบอยู่ประมาณ สาม อย่างด้วยกัน เวลาที่หนิงแต่งหน้ามาสีไหนรอดนะคะ สีไหนไม่รอดบ้างนะคะ แล้วก็อันที่สองคือไม่แต่งหน้าเลย แม้แต่คิ้วก็ไม่เขียนแม้แต่แป้งก็ไม่ทานะคะทุกคน อันดับที่สามก็คือความทนของน้องนะคะ ซึ่งอยู่แล้วนะคะทุกคนก็คือลิปตัวนี้นะคะเป็นลิปกลาสหรือว่าเนื้อกลอสของเขานะคะ ซึ่งหนิงได้ลองแล้วก็คือแบบว่ามันมีความติดทนอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ความมันไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากได้ดีมากๆเลย เป็นอะไรที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เนื้อกลอสแบบที่หนักปากเลยนะทุกคน มันเป็นในความที่จะแบบนุ่มนิ่มปากหน้าจุ๊บหน้าสัมผัสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยไบรท์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มาดูในแพคเกจจิ้งของเขาคือมาในรูปแบบกล่องสีฟ้าแบบนี้ทุกคนค่ะ สกินชื่อแบบนี้นะคะน้องเขาชื่อว่า Ice Lazy Gloss นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าทาลงริมฝีปากแล้วเนี่ยก็จะมีความเย็นนะคะ แล้วก็ทาแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกระเบื้องเคลือบไว้นะคะ แล้วก็จะพัฒนาจากรุ่นเก่านะคะ ให้ติดทนได้มากขึ้นนั่นเองนะทุกคนก็คือหนิงได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองทุกคนคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแต่ละสีนั้นของหนิงทาออกมาแล้ว จะรอดสีไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับเบอร์หนึ่งนะคะ ไม้พายของเขาจะเป็นเนื้อซิลิโคนแบบนี้นะทุกคนนี่เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆเลยเนาะ แล้วมาดูสีปากของหนิงนะคะ เหมาะมากๆเลยจะเป็น top นะคะทุกคน มาดูเบอร์สองกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เบอร์สองนะคะ เขาแนะนำให้เป็น base ก่อนที่จะทาสีอื่นเนี่ย ให้ทาสีเบอร์สองลงก่อนนะคะ มันจะได้สีที่สวยขึ้นนะคะทุกคน นี่เลยสีเบอร์สองแบบนี้ มาดูเบอร์สามกันบ้างนะคะ หนิงชอบเบอร์สามมากๆเลยนะคะ มันทำให้หน้าหนิงเนี่ยดูนุ่มขึ้น ดูหวานขึ้นนั่นเองนะ มาดูเบอร์สี่กันค่ะทุกคน เบอร์สี่นี้ก็คือทุกคนค่ะ มันก็คือค่อนข้างที่จะแบบแดงแจ๊ดไปเลยนิดนึงนะคะ แต่มันก็ทำให้หน้าหนิงเนี่ยดู bright ขึ้น ดูขาวขึ้นนะคะ มาดูเบอร์ห้ากันดีกว่าทุกคนค่ะ เบอร์ห้านี่เขาบอกว่าโอ้โห ขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ เบอร์ห้า สีเบอร์ห้านี่ค่อนข้างที่จะคล้ำสำหรับหนิงมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้หน้าหนิงหนิงเริ่มมีอายุมากขึ้นนั่นเองนะทุกคน มาดูเบอร์ที่หกกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ทุกคนขานะคะ เบอร์หกก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเฮ้ยออกแดงเหมือนสีเสื้อเลยทุกคนค่ะ มันจะดูแบบว่าเออไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือเบอร์หกก็คือว่ารอดนะ แต่ว่าถ้าทากลางวันนี่มันก็คือแจ๊ดไปนะทุกคน <laughs> เวลาที่เราทาสีเสร็จแล้วเนี่ยเราควรที่จะ top ลงไปนะคะ มันจะทำให้ดูว้าวมากขึ้นนั่นเองนะ นี่เลยทุกคนค่ะทาไปเลยค่ะ นี่เก็บขอบนิดนึง อื้อหือสวยมากๆ สวยไม่มีที่ติเลยทุกคนคะแต่งหน้านั้นก็เกือบรอดทุกสีนะคะ แต่ ไปดูไม่แต่งหน้ากันบ้างนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตัดมาหน้าสดค่ะทุกคนก็คือสดจริงๆ สดไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลย ยกเว้นขนตานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสีไหนรอดบ้างนะคะ รอดบ้างไม่รอดบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เบอร์สองมีความที่บอกว่าป่วย ป่วยมากนะคะ แต่ว่าน้องตัวนี้นะคะ ควรที่จะเป็นเบสเนาะ เดี๋ยวมาดูเบอร์สามกันนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่า อ๋อ สีนี้ออกจะดูน่ารักหวานๆนะคะ ทาสีปุ๊บดูหน้าไม่โทรมเลยนะคะ อืม สวยค่ะสีนี้ มาดูเบอร์ที่สี่กันค่ะ สีเบอร์สี่นะคะ ทุกคนก็จะทำให้หน้าดูผ่องขึ้นนะคะ อ่ะ สีที่ขายดีนะคะ มาดูกันว่าสีเนี้ย น้องเนี่ยเวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยจะรอดไหม เป็นยังไงบ้างทุกคนสีนี้คือเขาบอกว่าเป็นแบบขายดีที่สุดนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยทาไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยสีค่อนข้างที่จะจืดแล้วก็กลืนไปกับสีปากของหนิงมากๆเลยนะทุกคนสีปากของหนิงเนี่ยค่อนข้างที่จะดำนั่นเองนะ มาดูสีเบอร์หกกันบ้างนะคะ สีสุดท้าย สีนี้เขาเหมาะมากๆเลยกับการแต่งหน้าแบบจัดๆจ้านๆนะทุกคน สายฝอนี่ แต่มาดูกันนะคะว่าเวลาที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ยมันจะรอดไหม อืม สีนี้เข้ากับสีเสื้อมากนะคะ แต่ว่ามันทำให้หน้าหนิงเนี่ยดูแบบมีอายุมากขึ้นนั่นเองนะทุกคน ก็คือเหมาะมากเลยกับการแต่งหน้านั่นเองนะ คือมาเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบความทนกันดีกว่าเนาะ หนิงจะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตของหนิงที่บ้านเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยแต่งหน้านะคะ ทุกคนส่วนมากอยู่บ้านนะจ๊ะนะแต่ก็ไม่อยากหน้าโทรมนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบสามสีนี้ ว่าน้องนั้นจะติดทนอยู่ได้นานขนาดไหนสีจะหลุดตอนไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเลยนะคะ หนิงจะลงด้วยเบอร์สองก่อนเนาะ นี่ มาแล้วก็มาเบอร์สี่เลยนะคะหนิงได้ลองเบอร์ห้าแล้วนะทุกคน ไม่กี่นาทีนะคะก็คือสีหายหมดเจี้ยงนะคะโอเคแล้วก็ตามด้วยเบอร์หนึ่งนะคะอันนี้คือท็อปนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าววันนี้นะคะก็คืออาหารคลีน คลีนแต่ดูน่ากินมากทุกคนค่ะดู แล้วก็สลัดผักนะคะ อืม ออกหมดไหมสีดูในกระจกแล้วนะทุกคนมันไม่ได้ออกหมดนะมันก็มีเหลือสีเหลืออยู่แต่ในกล้องมันอาจจะดูซีดไปนิดนึงแต่ว่ามองดูที่กระจกนั้นไม่ซีดเลยนะคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงสี่สิบแล้วทุกคนค่ะนะคะก็ถามว่าน้องติดทนเป็นชั่วโมงไหมก็ได้อยู่เนาะชั่วโมงหนึ่งรวมกับการกินด้วยนะ
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะอันนี้หนิงทาลิปตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะอันนี้วันนี้นะคะหนิงก็มีกิจกรรมนะคะก็คือตีแบดบ้างนะคะตีแบดกินน้ำนะคะแล้วก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้กินจุอะไรมากมายสีน้องค่อนข้างที่จะติดเหลือประมาณนี้เลยทุกคนค่ะปากยังมีสีอยู่นะก็ถือว่าโอเคนะทุกคนแต่ว่าความมันวาวเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะทุกคนแต่ปากยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนความทนของน้องนั้นก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะก็คือไม่ทนเท่าไหร่นะคะแต่ก็แอบทนอยู่นะเพราะว่าความหนึ่งความมันของน้องก็ยังอยู่อยู่นะคะสีก็คือแบบว่าไม่ได้ติดทนแบบไม่ได้แดงแจ๊ดแบบนี้ทั้งวันแน่นอนนะคะมันก็อาจจะน้อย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 ลงหน่อยนะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะหนิงเนี่ยก็คือกินกินน้อยนะคะแล้วก็กินน้ำเยอะนะคะก็มีติดแก้วบ้างแต่ก็ก็ยังติดทนอยู่นะคะหนิงก็ตัวนี้ก็คือสามารถเพิ่มเติมได้นะคะมันไม่เป็นคราบไม่ตกร่องไม่เหมือนลิปแมสนะคะก็คือตัวนี้ก็คือเติมได้ตลอดเวนะคะทุกคนเอาล่ะทุกคนคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ subscribe ให้หนิงด้วยและก็ใครที่ยังไม่กดไลค์ให้หนิงนะคะกดไลค์ให้หนิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ